ตอกย้ำความอร่อยมากินยำอีกแล้ว <laughs> ต้องบอกว่าวันนั้นยังไม่ยังไม่หายแซบนะ อยากกินอีกอ่ะ ก็เลยทำกินอีกรอบหนึ่งดูน่ากินไหม คราวนี้ตัดเส้นเรียบร้อย ไม่มีไม่อันนี้ไม่ไม่ยาวแน่ เอากรรไกรตัดแล้วเมื่อวันนั้นรีบลืมตัดเส้น <laughs> ยาวเส้นยาวลุงลังมากเลยโอเค เอ้ยแพท อยากกินมากนอนอยากกินตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะเมื่อวานนี้รีบเลยไม่ได้กิน วันนี้แหละสะใจได้กินเต็มที่แน่ อันนี้หายอยากแน่ ขออนุญาตนะจ๊ะ กินเหมือนเดิม <laughs> เมื่อเมื่อวานเมื่อเมื่อวานเมื่อวานซืน เมื่อเมื่อวันก่อนก็กิน <laughs> ที่จริงอะเมื่อวานอยากจะทำกินอีกด้วย <laughs> แต่ว่าไม่ไหวอะไปซุปเปอร์มาแล้วมันเหนื่อยทำกินไม่ไหวก็เลยมาทำกินวันนี้ ขออนุญาตกินอีกรอบนะเพื่อนๆอยากมากเลยมันยังไม่หาย คือว่ามันยังติดใจรสชาติความอร่อยอยู่ ยังอยากกินอีก เหมือนกินส้มตำมันนะ ถ้าอยากกินก็จะกินสอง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 สามวันสี่วันห้าวันติดติดกันเลย นี่เหมือนกัน นึกอยากกินยำ อืม ตัดเส้นเรียบร้อย อืม เส้นเหนียวนุ่มมาก เส้นไต้หวัน เส้นมาจากไต้หวัน อร่อย ใส่ลูกชิ้นเหมือนเดิมแหละ ลูกชิ้นกับหมูสับ สูตรเดิม พริกสามเม็ด เปรี้ยวหวาน วันนี้ไม่มีขึ้นช่ายใส่ ใส่หอมผักชีแทน จริงใส่ขึ้นช่ายจะอร่อยมันถูกกันมากเลยนะกระยำ อืม ต้มเป็ดไว้ ทำเป็ดพะโล้ เดี๋ยวลงคลิปให้ดูทำก๋วยเตี๋ยวเป็ด วันเสาร์นี้ลูกสาวสามีจะมาเที่ยวบ้าน มากินวันเกิดเขาแหละ วันเกิดลูกสาวสามี แต่ไม่ ไม่ได้ทำอะไรกันเยอะแยะหรอกก็กินกัน สามสี่คนแม่ลูกนี่แหละ ก็ทำแค่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดกับมี appetizer ก็มีพวกปอเปี๊ยะทอด ปอเปี๊ยะทอดอ่ะแล้วก็ ปอเปี๊ยะกุ้ง ทำแล้วแช่แข็งไว้ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเป็ด ถ้าจะกินขนมก็อยาก ทำโรตีให้กิน จะทอดโรตีให้ แพทต้มเป็ดไว้ในหม้อ ต้มตั้งแต่หกโมงเช้าอ่ะ นี่กี่โมง แปดโมงเช้าอ่ะเนี่ย กินยำตั้งแต่แปดโมงเช้าเลยนะ คิดดูว่า อยากไม่อยาก ต้มเป็ดไว้ ตั้งแต่หกโมงเช้ายังไม่เปื่อยหรอก แค่ต้มให้มันเดือดให้เป็ดมันสุกเฉยๆแล้วก็อบไว้ในหม้อ อบไว้ให้เครื่องเทศมันเข้าเนื้อเข้าอะไรกันดี ตุ๋นไว้อบไว้ในหม้อฮะ ปิดไฟแล้วก็อบไว้ในหม้อปิดฝา เดี๋ยวนอนสักตื่น ตื่นมาก็มาอุ่น เปิดไฟอุ่น ให้น้ำเดือด อุ่นสักสิบนาที แล้วก็ปิดฝาอบไว้อีก รับรอง ยุ่ยเปื่อยเลย ไม่ต้องห่วง แพททำเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นก็แบบเนี้ย แพทไม่ต้มทีสามสี่ชั่วโมง เปิดแก๊สทีสามสี่ชั่วโมงอะ เปลือง เปลืองไฟ แพทจะทำแบบนี้แหละ หมูตุ๋นเนื้อตุ๋นอะไรก็เหมือนกัน ปรุงเครื่องปรุงอะไรเสร็จสรรพ เรียบร้อยแล้ว รสชาติโอเคแล้ว ก็ปิดไฟเลยไม่ต้องให้เนื้อเปื่อย ปิดไฟปิดฝา อบไว้อย่างนั้นแหละ ปิดไฟปิดฝาแล้วก็ทิ้งไว้สองสามสี่ชั่วโมงก็มาตุ๋น มาเปิดไฟอีกสักสิบนาที แล้วก็ปิดฝาไว้ เวลาจะกินก็มาอุ่น เปื่อยเลย ใช้เวลาต้ม อาจจะใช้เวลาเสียเวลานาน แต่แพทว่าไม่เสียเวลาเพราะเรา รู้ว่าเราจะกินเราก็ทำไว้ตั้งแต่วันนี้ใช่ไหม พรุ่งนี้เราก็กิน เพราะว่าถ้ามันเปิดไฟ แก๊สตุ๋นทีสามสี่ชั่วโมง ไม่ไหว เปลืองไฟเปลืองแก๊ส แพทใช้เวลาเนี่ยอุ่นสิบนาที ปิดไฟ ถ้าอุ่นสิบนาทีปิดไฟเปื่อย อืม ขออนุญาตกินเหมือนเดิมนะ อย่าว่านะ โอ้กินเหมือนเดิมอีกแล้วเลยว่า ห้ามว่า <laughs> กินเหมือนเดิม อยากกินไม่ใช่อะไรหรอก ที่แรกก็ว่าจะไม่ทำคลิปหรอกนะ ทำกินเองแล้ว แต่ไม่รู้ว่า คิดไปคิดมาทำคลิปดีกว่า กินไปด้วยคุยไปด้วย วันนี้วันศุกร์แล้ว แป๊บๆก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ อืม พริกสามเม็ดพอดีเป๊ะเวอร์ บอกฮะ กินเผ็ดไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว เมื่อก่อนกินเผ็ดมาก เนี่ยกินเผ็ดแล้วทรมาน ไม่ไหว โทษทีมีน้ำมูก หม้อเป็ด ให้ดูหม้อเป็ด หม้อเป็ดปิดไว้งั้นแหละ เดี๋ยวไปนอนสักตื่น ตื่นขึ้นมาค่อยมาอุ่นสักสิบนาที อุ่นสิบนาทีก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมแล้วก็ไปนอนต่อ ใส่ขึ้นช่ายอร่อยกว่าหอมผักชี ขึ้นช่ายมันจะมีกลิ่นหอมมากกว่า มีรสชาติมากกว่า เออเราก็มีนี่หว่าเราลืมไปเรามีเซเลอรี่อยู่ ไม่ทันละ กินไม่หมดหรอกเนี่ยเหลือ เก็บไว้กินตอนบ่ายๆเผื่อหิว เผื่อหิวมากินอีกรอบ วุ้นเส้นยี่ห้อนี้เหนียวนุ่มมากเลย ห่อไต้หวันเนี่ย ไม่อินไต้หวันเนี่ย เหนียวนุ่ม เมื่อวันก่อนลืมตัดเส้น นี่ตัดละเส้น อันนี้หายอยากไปเลย ไม่ทำกินอีกแล้ว กิน สองสามวันติดกันนี่โอ้โห ไม่ทำเลยละ เอา หยุดกินก่อน อืม ค่ะ เดี๋ยว ทำเป็ดพะโล้เสร็จแล้วเดี๋ยวลงคลิปให้วิธีทำเป็ดพะโล้ให้ดูก๋วยเตี๋ยวเป็ด ปลูกถั่วงอกเองละถั่วงอกปลูกเอง กินกับก๋วยเตี๋ยวอร่อย ไปแล้วจ้ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย